欢迎来到中文课 ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาจีนนะคะ 大家好，林老师来了。สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกับ老师หลิงอีกแล้วนะคะ老师ขอแจ้งนิดนึงนะคะ หากนักเรียนหรือผู้ปกครองท่านใดมีข้อสงสัยในเรื่องการบ้าน สามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ และนักเรียนที่ทำการบ้านเสร็จแล้ว อยากให้老师ตรวจหรือเช็คให้ก่อน ก็สามารถส่งมาในไลน์ส่วนตัวของ老师ได้เลยนะคะ หรือจะส่งในวันครบกำหนดส่งหนังสือก็ได้ค่ะ 今天我们要学的内容在第35页，就是第三课，你好。เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้อยู่ในหน้าที่ 35 นะคะ บทที่ 3 เรื่องสวัสดี 接下来我们先来听一首歌吧。ก่อนจะทบทวน เราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
下面我们一起去复习吧。ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันนะคะ你好，你好。同学们跟老师读อ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ你好สวัสดี你同学们跟老师读นักเรียนทุกคนอ่านออกเสียงตาม老师ด้วยนะคะ你你你แปลว่าเธอ 好 ดี 好好好 ดีดีดี 老师 คุณครู 同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ 老师 คุณครู 您好 แปลว่า สวัสดี 您好 สวัสดี เราจะใช้กับผู้อาวุโส หรือคนที่อายุเยอะกว่าเรานะคะ 您 แปลว่า ท่าน 您您您 ท่านท่านท่าน 吗吗吗 ไหมไหมไหม 我我我 ฉันฉันฉัน 我 ฉัน 很很很 มากมากมาก 很 มาก 学生再一遍 อีกหนึ่งรอบนะคะ 学生 แปลว่า นักเรียนค่ะ 再见 แปลว่า ลาก่อน 再见同学们打开第36页 ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 36 นะคะ 我们去看一看课文吧 เราไปดูบทเรียนกันค่ะ เวลาเราเจอเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เราจะต้องทักทายเพื่อนๆว่า 你好同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ 你好 แปลว่า สวัสดีค่ะ 再一遍 อีกหนึ่งรอบนะคะ 你好 แปลว่า สวัสดีค่ะ แล้วเพื่อนๆอีกคนนึงก็ต้องทักกลับมาหาเราว่า 你好 เช่นกันนะคะอ่ะ同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ 你好 แปลว่า สวัสดีครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ再一遍 อีกหนึ่งรอบค่ะ 你好 สวัสดีครับ 如果你们见到了老师，你们要怎么对老师说呢？ถ้าเด็กๆเจอคุณครูหรืออาจารย์ เด็กๆจะพูดกับคุณครูหรืออาจารย์ว่ายังไงเอ่ย我们要说 เราจะต้องพูดว่า 老师您好。同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ老师您好 แปลว่า สวัสดีค่ะ อาจารย์ หรือคุณครูนั่นเองค่ะ再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ老师您好 สวัสดีค่ะ อาจารย์ หลังจากนั้นคุณครูก็จะตอบกลับด้วยชื่อของเด็กๆว่า接着老师就会回答你的名字，然后对你说你答你好。同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师ด้วยนะคะ你答你好 แปลว่า สวัสดี นิดา再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ你答你好 แปลว่า สวัสดี นิดา如果我们很久都没见到朋友了，我们要怎么对朋友说呢？ถ้าเราไม่ได้เจอเพื่อนคนหนึ่งมานานมากแล้ว เราจะต้องพูดกับเพื่อนคนนั้นว่ายังไงเอ่ย我们要对他说 เราจะต้องพูดกับเขาว่า你好吗同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ你好吗แปลว่า เธอสบายดีไหม你好吗同学们再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ你好吗แปลว่า เธอสบายดีไหม แล้วอีกคนนึงจะต้องตอบว่ายังไงเอ่ย我很好。同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师ด้วยนะคะ我很好แปลว่า ฉันสบายดี我很好。同学们再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ我很好แปลว่า ฉันสบายดีค่ะ。
图中两个人他们在做什么呢？那这个句子要怎么说呢？จากรูป เขาสองคนกำลังทำอะไรเอ่ย แล้วประโยคข้างบนเนี่ย จะพูดว่ายังไงเอ่ย 学生学生ก็คือนักเรียนค่ะ นะคะ นักเรียนเขาพูดกับคุณครูว่าอะไรเอ่ย เขาพูดว่า 他说老师再见 แปลว่าคุณครู แล้วพบกันใหม่นะครับ 再一遍 อีกหนึ่งรอบนะคะ 老师再见老师再见 แปลว่า แล้วพบกันใหม่นะครับคุณครู 然后老师对学生说 แล้วคุณครูก็ตอบกับนักเรียนว่า 再见 แปลว่า แล้วพบกันใหม่จ้ะ 再见同学们跟老师读 อ่านออกเสียงตาม老师ด้วยนะคะ 再见 แปลว่า แล้วพบกันใหม่จ้า 作业来了 การบ้านมาแล้วค่ะ หน้าที่ 40 ข้อ 1 ใหญ่ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์คำว่า มา ให้สวยงามนะคะ ต่อไปข้อ 2 ใหญ่ก็ยังอยู่ในหน้าที่ 40 นะคะ ให้โยงเส้นความหมายที่สอดคล้องกัน สามารถดูคำศัพท์ได้จากหน้าที่ 35 ค่ะ
หน้าที่ 41 ข้อ 4 ใหญ่นะคะ ให้เติมพยัญชนะจากภาพนะคะ สามารถดูพยัญชนะได้จากหน้าที่ 6 ค่ะ ส่วนข้อ 5 ใหญ่นะคะ ก็ยังอยู่ในหน้าที่ 41 ค่ะ ให้ดูคำศัพท์แล้วเติมพินอินให้ถูกต้อง สามารถดูพินอินได้จากหน้าที่ 35 นะคะ
今天中文课就结束了，我们下个星期见吧。สำหรับวันนี้วิชาภาษาจีนก็จบลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ 再见。